สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะ กับแม่หมอติ่งน้อยนะคะ วันนี้นะคะมีคลิปดวงการงานการเงิน ความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีพิจิกค่ะ ประจำปักแรกตุลาคมมาฝากกันนะคะ 1-15 ตุลาคม ราศีพิจิกนะคะ คือคนที่เกิดระหว่างที่ 16 พฤศจิกายนถึง 15 ธันวาคม ลองดูได้ทั้งราศีทั้งลัคนานะคะ มันเป็นการเปิดไพ่โดยรวมอยู่แล้ว เราดูเรื่องราวเป็นหลักนะคะ มาเริ่มกันที่การงานการเงิน ปักแรกตุลาคมการงานการเงินชาวราศีพิจิกเป็นอย่างไรบ้างนะคะ เรื่องเงินนะคะน่าจะโดดเด่นนะโดดเด่นมากกว่าเรื่องของการงานนะคะ คือถ้าพูดการงานทุกสิ่งทุกอย่างก็ มองว่าสิ่งที่จะเป็นปัญหาสำหรับชาวราศีพิจิก <coughs> คือปัญหาที่เกิดจากคนรอบข้าง ปัญหาที่คุณจะต้องเคลียร์ ปัญหาที่คุณจะต้องสะสางนะคะ มันไม่โดดเด่นเรื่องความสำเร็จมันโดดเด่นเรื่องที่ว่าคุณจะต้องใช้การ ตัดสินใจที่เด็ดขาด แล้วก็ ใส่ความมั่นอกมั่นใจ พิจารณาทุกสิ่งทุกอย่างด้วยเหตุผล แล้วก็เพื่อที่จะแก้ปัญหาให้เด็ดขาดไปนะคะ จะเป็นปัญหาจาก คนรอบข้าง หรือบางทีก็เพื่อนร่วมงาน บริวารลูกน้องนะคะ มันเหมือนกับว่ามันมีความบกพร่องหรือมีความผิดพลาดบางอย่าง ซึ่งคุณจะต้องยื่นมือเข้าไปเคลียร์เข้าไปจัดการนะคะ ด้วยความเด็ดขาดของคุณเอง ถามว่าจัดการได้ไหมนะคะ ถ้าคุณ ใช้ความพยายามอดทน แล้วก็มุ่งมั่นนะคะ เด็ดขาดนะเอาจริงเอาจังเนี่ย แก้ไขได้จัดการได้แล้วทุกสิ่งทุกอย่างมันก็จะรันต่อไปได้นะคะสำหรับชาวราศีพิจิกนะเพียงแต่ว่าคุณเองสำคัญคือบางทีคุณก็ไม่ค่อยมั่นใจในตัวเองเท่าไหร่ เพราะฉะนั้น ปักแรกตุลาคมชาวราศีพิจิกต้องเชื่อมั่นในตัวเองให้มากๆนะคะ ทีนี้ในเรื่องของการเงินเนี่ย เงินนะมี รายรับของคุณปัญหาที่จะมีก็แค่ความการหยุดชะงักเล็กน้อย ปัญหาในเรื่องของการติดติดขัดขัดบ้าง ความล่าช้าประมาณเนี้ยแต่โดยรวมแล้วนะคะ มีใช้มีจ่ายนะไม่ถึงขั้นที่แบบว่าอู้เดือดร้อนมากไม่ขนาดนั้น ทีนี้เรื่องที่ต้องระวังรายจ่ายค่ะ รายจ่ายบางท่านนะคะ จะมีปัญหาหน่อยคนที่มีคดีความนะชาวราศีพิจิกนะไพ่ออกจะโดดเด่นไปทางนั้น เกิดมีคดีความพวกเนี้ยถ้าต้องขึ้นลงขึ้นศาลฟ้องร้องกันอาจจะมีเรื่องเสียเงินเสียทองค่อนข้างเยอะนะคะ เพราะฉะนั้นเตรียมแผนสำรองเอาไว้นะคะ แล้วก็ อาจจะเตรียมหาลู่ทางว่าเอ๊ะใครพอจะช่วยเราได้ประมาณนี้นะคะ ส่วนคนที่ใช้ชีวิตของเราตามปกติ มันจะมีรายจ่ายเข้ามาค่อนข้างเยอะเอาเป็นรายจ่ายเกี่ยวกับครอบครัวนะคะ กับคนรอบข้างนะคะ ญาติพี่น้อง ญาติผู้ใหญ่ประมาณนี้ซึ่งคุณจะต้องพิจารณาดีๆ แล้วก็เตรียมหาทางที่จะรับมือไว้ด้วย เตรียมเงินสำรองไว้นะคะ คือถ้าเราวางแผนดีๆ เราจะไม่กดดัน เราจะไม่เครียด เราต้องดูว่าเราจะเอาเงินส่วนไหนมาสำหรับใช้เพื่อที่จะเป็นเงินสำรองว่าเกิดมันมีเหตุฉุกเฉินต้องใช้เงินเกี่ยวกับคนรอบข้าง ซึ่งเราเองเราไปปฏิเสธความรับผิดชอบไม่ได้นะคะ ก็เราจะเอาจุดส่วนนี้นะมาใช้มาจ่ายอะไรประมาณเนี้ยนะโดยรวมไม่ใช่ปัญหาใหญ่มากนะคะ แต่ก็สมควรที่จะต้องเตรียมแผนสำรองเอาไว้แค่นี้เองหนักที่รายจ่ายนะคะ มาดูที่ความรักว่ากันที่คนโสดก่อนเลยนะคะ คนโสดราศีพิจิกนะคะ ปักนี้มีอะไรหวานๆหรือเปล่า <coughs> ปักแรกตุลาคมชาวราศีพิจิกมีแต่เรื่องงานเลยค่ะ <laughs> มีแต่เรื่องงาน งานแล้วก็งาน คุณอาจจะต้องมีเรื่องของการเดินทางเข้ามาเกี่ยวข้อง ซึ่งนะคะ นั่นทำให้คุณไม่ค่อยได้สนใจในเรื่องความรักความสัมพันธ์ ถามว่าจะมีคนมาคุยไหมมีนะคะ น่าจะมีการเริ่มต้นพูดคุยใหม่ๆ แต่มันไม่คืบหน้านะคะ คุณยังไม่ได้ไปโฟกัสเรื่องนั้น คุณทุ่มเทเรื่องการทำงาน และที่สำคัญมันยังไม่ใช่สเปคคุณ คือคนที่มาคุยอ่ะ คือคุณก็พิจารณานะ คุณก็ให้โอกาสเขา คุณก็คุยเป็นเพื่อน เพียงแต่ว่า คุณก็เลือกอ่ะ <laughs> เรามีสเปคของเรา ยังต้องรอดูคนที่เข้ามาคุยกันอีกนะคะ หลายๆท่านอาจจะเป็นช่วงที่ เรารู้สึกเหมือนกับว่า มันมีความวุ่นวายใจบางอย่างนะคะ อาจจะวุ่นวายเรื่องเก่าๆที่เราเพิ่งจะเลิกลามา หรือบางทีอาจจะวุ่นวายเรื่องของการงานชีวิตเรามันมีอะไรมากมายให้ทำไม่พร้อมจริงๆนะคะ เพราะฉะนั้นนะเรื่องงานมาเป็นอันดับหนึ่ง ความรักความสัมพันธ์สำหรับคนโสดเรายังมองทุกคนที่มาคุยเป็นเพื่อน ทุกคนคือเพื่อน ฉันยังไม่ว่างนะคะ มันจะเป็นประมาณนี้ค่ะ ปักแรกตุลาคม เริ่มต้นแต่ไม่ไปไหนนะคะ มาดูคนมีแฟนนะคะ ในส่วนของคนที่มีแฟน มีคนคบ มีคนคุย <coughs> ชาวราศีพิจิกที่ความสัมพันธ์ดีอยู่แล้ว จะเป็นอย่างไรบ้าง รู้สึกว่าเรื่องของการทำมาหากินนะคะ การทำมาหากินนะ อาจจะทำให้ความสัมพันธ์คุณดูเรียบๆเรื่อยๆไปนิดนึงนะคะ เหมือนต่างฝ่ายต่างทำงาน ต่างฝ่ายต่างสนใจเรื่องราวของตัวเอง เราก็สนใจเรื่องของเรา เราทำงานของเราทำงานเสร็จ อยู่กับครอบครัว อยู่กับบ้าน ฉันรู้สึกเหมือนกับว่า ฉันขี้เกียจออกไปข้างนอก ฉันอยากจะกลับไปที่บ้าน หรือบางที อยากหาอะไรอร่อยๆกิน แต่ไม่ได้สนใจแฟน อาจจะมีเรื่องน้อยใจ หรือใครบางคนอาจรู้สึกว่า อุ๊ย ทำไมเขาไม่มีเวลาให้เรา อาจจะเป็นเราหรือเขา ซึ่งที่แม่หมอพูดไปอาจจะสลับกันได้นะคะ แต่เรื่องราวมันจะประมาณเนี้ย มันเหมือนกับว่าคุณสองคนไม่ค่อยได้เอาใจใส่กัน อาจจะเป็น ต่างฝ่ายต่างสนใจในเรื่องราวของตัวเอง สนใจความต้องการของตัวเอง พูดคุยกันน้อยหน่อยนะคะ อยู่ในโลกส่วนตัว ถามว่าแล้วมันราบรื่นดีไหม มันก็มีปัญหาบ้างนะ ไม่เชิงว่าราบรื่นดี แต่มันเป็นปัญหาเล็กๆน้อยๆ มันเป็นปัญหาที่ถ้าเพียงแต่คุณสองคนคุยกันให้เยอะๆนะคะ ชาวราศีพิจิกกับแฟน ถ้าเพียงแต่คุณคุยกันเยอะๆ หาเวลาใช้เวลาร่วมกันให้มากกว่านี้ สนใจถามไถ่นะคะ ชวนกันไปเที่ยว ชวนกันแบบ ไปหาของกินอร่อยอร่อย คือเปลี่ยนบรรยากาศบ้าง เอาใจใส่บ้าง ให้อีกฝ่ายหนึ่งรู้สึกเหมือนกับว่า ยังรักกันอยู่นะ เราไม่ได้ห่างนะ เราไม่ได้มีปัญหาอย่างอื่นประมาณเนี้ยนะคะ เอาเป็นว่า เรื่องทะเลาะเบาะแว้ง เรื่องปัญหาอะไรกันอย่างอื่นไม่มีหรอกนะคะ แต่ต้องเอาใจใส่แฟนให้มากๆ เพราะอะไร เพราะบางที เราไม่รู้หรอกว่า เขาคิดอะไรอยู่ในใจ บางทีเขาทำเฉยๆ เขาทำนิ่งๆ เขาจะอาจจะน้อยใจเราอยู่ หรือบางทีเกิดมีคนอื่นนะมาพูดมาคุยกับแฟนเราแล้วเขาอาจจะนึกเปรียบเทียบนะ ถ้าสมมติว่าอยู่ดีๆเขานึกเปรียบเทียบขึ้นมา มีคนอื่นมาคุยกับเขา แฟนคุณมีเสน่ห์นะคะ เกิดมีคนมาคุยกับเขาแล้วทีเนี้ย เขาเปรียบเทียบคนนี้ดูแลเอาใจใส่เขาดีจังเลย คนนี้ขนาดเป็นคนอื่น ขนาดเป็นแค่เพื่อนเขายังมาเป็นห่วงเป็นใย แต่คนเป็นแฟนทำเฉยๆอะไรอย่างเงี้ย ต้องระวังเอาไว้นะคะ เพราะฉะนั้นเอาใจใส่แฟนให้เยอะๆ พูดคุยกันเยอะๆนะคะ ชวนกันไปเที่ยวก็ได้เนี่ย มันจะทำให้ความสัมพันธ์ดีขึ้นนะคะ ทีนี้มาดูสำหรับชาวราศีพิจิกที่ มีปัญหากันมาก่อนหน้า ปักแรกตุลาคมนี้จะเป็นอย่างไรบ้างสักครู่นะคะ อีกใบหนึ่ง แม่หมอถือว่าบางทีปัญหาอาจจะยังไม่ได้หายไปไหนนะคะ แต่ว่ามันใกล้แล้ว ทุกสิ่งทุกอย่างใกล้จะคลี่คลายนะคะ คุณสามารถที่จะมองทุกอย่างในแง่ดีได้เลยนะคะ ชาวราศีพิจิก อย่าเพิ่งหมดหวัง ให้เรามีความหวังเสมอว่าเรายังรักกันอยู่แล้วทุกอย่างจะกลับมาเป็นเหมือนเดิม มันจะคลี่คลายจะได้ปรับความเข้าอกเข้าใจกัน แต่มันก็ยังมีปัญหาอยู่ช่วงปักแรกตุลาคือ1นะคะ คุณเองคุณอาจจะยังไม่รู้ว่าจะแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นยังไง เช่น ก่อนหน้านั้นเราอาจจะทะเลาะเบาะแว้งกันด้วยเรื่องใดเรื่องหนึ่งและทำให้แบบว่านิ่งๆเงียบๆกันไปนะคะ แฟนเราเขายังเฉยๆ เขายังไม่ได้กระตือรือร้นที่จะแก้ไขปัญหานี้ และเขายังสนใจ คือเขายังไม่ได้โฟกัสในเรื่องความรักความสัมพันธ์ มันเหมือนกับว่าเขาไม่ได้พยายามที่จะกลับมาคุยกัน พยายามที่จะมาปรับความเข้าใจ เขาอาจจะกำลังสนใจเรื่องอื่น เขายังต้องไปนู่นมานี่ มีเรื่องต้องจัดการในขณะเดียวกันปัญหามันก็ยังอยู่เพราะฉะนั้นมันก็เลยอาจจะดูนิ่งๆเรียบๆดูบ้างแต่อย่าเพิ่งหมดหวังนะคะชาวราศีพิจิกไพ่ออกมามันยังดีอยู่เพียงแต่ว่ามันก็ยังไม่มีอะไรแน่นอนหรอกแต่ว่ามันก็ยังมีความหวังอยู่แต่ว่ามันอาจจะใช้เวลานานหน่อยนะคะเพราะฉะนั้นก็คงจะต้องอดทนต่อไปก่อนเนาะ อย่าคิดมากแล้วก็อย่าคิดในแง่ลบนะคะอย่าคิดในแง่ลบว่าทำไมเขาเฉยทำไมเขาไม่ติดต่อมาทำไมเขาไม่นู่นทำไมเขาไม่นี่นะคะเราไม่ต้องคิดขนาดนั้นนะคะเราแค่ ทำงานหรือใช้ชีวิตของเราต่อไปเรื่อยๆในขณะเดียวกันสิ่งไหนที่พอจะทำได้เพื่อให้เกิดการพูดคุยเราก็ต้องทำสิ่งไหนที่จะทำได้เพื่อแก้ปัญหาเราก็ต้องใช้ความพยายามทำนะคะเราอาจจะไม่ถึงขั้นที่แบบว่าอยู่เฉยๆเราอยู่แบบนี้แหละเดี๋ยวเขาก็กลับมาเดี๋ยวมันก็ดีขึ้นมันไม่ใช่ลักษณะนั้น เราต้องมีการกระทำอะไรสักอย่างเพื่อแก้ปัญหาเพื่อจะพูดคุยเพื่อที่จะให้คนสองคนกลับมาคุยกันกลับมาปรับความเข้าใจมาช่วยกันแก้ไขสิ่งที่มันเกิดขึ้นทำให้มันกลับมาดีเหมือนเดิมนะคะนี่คือสิ่งที่อยากจะฝากไว้ ไม่ต้องอยู่เฉยๆแต่ว่า <coughs> ใช้ความพยายามในการจะพูดคุยนะคะเพื่อให้ทุกสิ่งทุกอย่างได้ตามที่เราต้องการอย่าลืมว่าความรู้สึกดียังมีให้กันอยู่นะคะก็ลองคิดดูเนาะ แต่แฟนเราเขาจะนิ่งๆไปนิดนึง <laughs> เราก็ต้องใช้ความพยายามฝ่ายเดียวไปก่อนนะคะจนกว่าจะได้คุยกันเนาะโอเคให้กำลังใจชาวราศีพิจิกค่ะปักแรกตุลาคมนะคะปักหลังค่อยกลับมาเช็คดวงกันใหม่วันนี้แม่หมอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ